ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม TPmoney กันอีกแล้วนะครับผมแล้วเราก็จะมาทำการนะครับผมวันนี้แยกหน้าจอนะครับผมของเกม WiDiland นะครับผมโดยใช้ MetaMask แค่อันเดียวนะครับผมในการแยกจอเนาะซึ่งเราก็เข้ามาหน้าเว็บไซต์ของมันก่อนเลยนะครับผมจากนั้นเราก็ทำการกดไปที่เอ่อ to app นะครับผมเข้ามาตรงหน้าแอปตรงให้มันขึ้นตรง connect wallet ตรงนี้นะครับผมซึ่งเราไม่ต้องสนใจมันเลย เราก็มาเปิด MetaMask อืม เราเปิดสักครู่อ่ะเปิดขึ้นมาแล้วนะครับผมเราก็กดมาที่ตรงนี้ครับผมที่จะเห็นแล้วว่า connect wallet ผม connect ไว้ สองสาม อัน สี่ ห้า อันแล้วนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะผมเราสร้างยังไงเราก็กดแค่กดสร้างบัญชีนะครับผมก็ให้ใส่เลขลงไปแล้วกดสร้างได้เลยนะครับผม ใส่ชื่อลงไปสิไม่ใช่ใส่เลขลงไปใส่ชื่อสมมติใส่ชื่ออะไรก็ได้นะผม ผมใส่เป็นถ้าใส่เป็นเลขแปดอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันก็กดสร้างไปเลยนะครับผมก็จะได้ออกมาเป็นอ่าแบบนี้ ปุ๊บเนี่ยบัญชีที่เจ็ดอย่างนี้สมมติผมสร้างแล้วนะผมกดสร้างเรียบร้อยนะมันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลย จากนั้นนะครับผมให้เรานะผมกดตรง not connect ตรงนี้นะครับผมแล้วทำการอ่า connect ตรงนี้นะผมเพื่อให้เข้ากับบัญชีตรงนี้เนาะกดเข้าไปว่าผม connect ปุ๊บ เสร็จ แล้วนะครับแค่นี้ครับผม มันจะขึ้นมาเรียบร้อยครับผมว่าเรา connected เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วมากด connect wallet ตรงนี้เลยนะครับผม มันจะขึ้นเป็นเลขเจ็ด อ่าเห็นไหม วิธีสังเกตนะครับผมว่าเราขึ้นบัญชีที่เจ็ดหรือเปล่าคือตรงนี้นะผมขึ้นเป็นเลขเจ็ดหรือเปล่า พอขึ้นเป็นเลขเจ็ดทางนั้นนะผมเราก็กดเซ็นชื่อไป แค่นั้นอ่าผมกดเซ็นชื่อให้ดูเลยเซ็นชื่อเสร็จปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเราก็มาที่ my account ของเราเหมือนเดิม เราก็มาทำการสมัคร แค่นี้ครับผมเราก็ได้อีก ไอ ดีหนึ่งแล้วสมมติผมสักสมัครไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใส่อะไรครบเรียบร้อยหมดแล้วผมก็ใส่ Gmail เสร็จปุ๊บก็กด Play Game ก็ได้อีก ไอ ดี หนึ่งเรียบร้อยครับผม แต่ wallet wallet ของเรามันจะ connect มาที่เอ่อตัวนี้นะ อันนี้คือ account ของ keyboard wallet wallet ตัวนี้นะครับผมอ่า ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามัน connect ทีละห้าหรือเปล่าผมลอง connect ไอ ดี ที่สามผมเหมือนเดิมนะ ปุ๊บเราลองกดดูดิ ได้เหมือนกันนะผม ไอ ดี ที่สามก็กดได้เหมือนกัน แต่ว่าได้เรื่อยๆครับผมผมจะเอากี่ ไอ ดี ผมก็ได้นะฮะ พอเรากดไปใช่ไหมมันก็จะหลุดเราก็มากดเซ็นชื่อครับผม ปุ๊บโอเคผมจบมาที่ ไอ ดี ที่สามเป็นที่เรียบร้อย ใช่หรือไม่ใช่นะครับผม ก็เห็นได้ว่าชื่อ wallet มันตรงกันแล้วนะฮะอืม ประมาณนี้ผมก็เป็นวิธี ง่ายๆนะเอาจริงๆก็ ถือได้ว่าเป็นวิธีง่ายๆนะผมในการ เข้าสู่ MetaMask โดยใช้เอ้เข้าสู่เกม WiDiland โดยใช้ MetaMask อันเดียวนะครับผมอืม เออผมว่าผมสอนเร็วไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองอีกทีแล้วกันนะอ่ะโอเค เราเข้ามาหน้านี้ใช่ไหม ปุ๊บเราไม่ต้องสนใจครับผมเราไม่ต้องเปิด MetaMask ทั้งสิ้นเลยเรากดมา ถูตรงนี้ปุ๊บ อันนี้เอยออกจากระบบก่อนนะผมล็อกเอาท์ไปก่อนเลยมันจะอยู่หน้า มันอยู่หน้าตรงนี้อ้าวอย่าเขียนขึ้นว่า Connect Wallet นะจำไว้นะเราก็กด MetaMask ปุ๊บ จากนั้นเนี่ยให้เรากดตรงนี้ปุ๊บ เพื่อจะสร้าง ไอ ดี ขึ้นมาอีก ไอ ดี นึงเรากดสร้างไป สมมติผมสร้างเลขแปด ปุ๊บ กดสร้าง รอสักครู่ โอเคขึ้นมาเรียบร้อยครับผมให้เราติ๊กตรงนี้ด้วย ปุ๊บเราก็กด connect ปุ๊บเสร็จ เห็นไหมครับ มัน reload ให้แล้ว ถ้ามันยังไม่ไปอีกเรากดไปเลย refresh อ่าเรากด connect wallet ใหม่ กดเข้าไปผมที่เราสร้างเลขแปดใช่ไหมต้องดูชื่อตรงนี้ด้วยนะนี่ชื่อตรงนี้ ก็คือแล้วผมเลขแปดแค่นี้แล้วกดเซ็นชื่อลงไป ปุ๊บเสร็จครับผม เราก็มา account ของเรา เราก็ทำการสมัคร สมัคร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 เสร็จกด play game จบครับแค่นี้เราก็ได้อีก ไอ ดี หนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับผมที่ผมการสร้าง ไอ ดี มันง่ายมากๆเลยแต่เวลาเราโอนตังเราจะโอนเข้ากระเป๋า wallet ที่เจ็ดนะ จำไว้นะอันนี้คือ wallet ที่เจ็ดของเอ้ย wallet wallet ที่แปดของเรานะ wallet นี้เราต้องคัดลอกตรงนี้เพื่อจะไปโอนตังออกมานะเดี๋ยวยังไงเรื่องโอนตังเดี๋ยวจะสอนอีกทีตอนอ่าผมได้โอนก่อนเนาะ <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับผมในการเอ่อทำการใช้ MetaMask หนึ่ง MetaMask นะผมในการเปิดหลาย ไอ ดี ในการเล่นนะผมแต่ เล่นเล่นได้ทีละ ไอ ดี นะไม่สามารถเล่นพร้อมกันหลายๆ ไอ ดี ได้นะครับมันเอ่อ ทางแอดมินเนี่ยเขาได้ทำการล็อกไว้นะไว้ให้หนึ่ง Wi-Fi เนี่ยหรือหนึ่งอินเทอร์เน็ตเนี่ย เล่นได้แค่หนึ่ง ไอ ดี นะครับผมสมมติผมอ่าเล่นในคอมใช่ไหมฮะผมใช้ Wi-Fi อย่างเงี้ยผมก็จะ connect ได้แค่ หนึ่ง หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นเล่นได้แค่หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นแล้วค่อยสลับเปลี่ยนให้ ไอ ดี อื่นเล่นได้นะครับผมแต่ถ้าผมเล่นใช้ Wi-Fi กับใช้ในโทรศัพท์ผมก็จะเล่นได้สองเครื่องคือเล่นเล่นในโทรศัพท์ได้แล้วก็เล่นใน Wi-Fi ได้นะครับผมเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะผมใครสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมจะมาตอบเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่ สวัสดีครับ